เขาวังคู่บ้าน ขนมหวานเมืองพระ เลิศล้ำศิลปะ แดนธรรมะทะเลงาม ดิฉันเป็นคนจังหวัดเพชรบุรี เกิดเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคม ปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ด มีพี่น้องด้วยกันเจ็ดคน คุณพ่อคุณแม่ของดิฉันมีอาชีพรับเหมาก่อสร้าง ดิฉันเป็นคนหนึ่งที่ชอบหารายได้มาตั้งแต่เด็ก ในขณะที่ดิฉันเรียนอยู่ชั้นประถมปีที่ห้า ดิฉันหารายได้โดย รับจ้างแบกหินปูนซีเมนต์และทรายจากตีนเขาซึ่งมีบันไดมากกว่า สามร้อย ขั้น ด้วยน้ำหนัก ห้าสิบ กิโลกรัมไว้บนบ่า ในขณะที่ดิฉันมีอายุเพียง สิบสามถึงสิบสี่ ปีเท่านั้น ดิฉันแบกมันขึ้นสู่ยอดเขาตะเขาทุกวัน เสาร์อาทิตย์ เช้าและเย็น ก่อนและหลังเลิกเรียน ดิฉันหารายได้อย่างนี้จนกระทั่งเรียนจบชั้นประถมปีที่เจ็ด แล้วต้องหยุดพักการเรียน ดิฉันเข้าใจดีว่าคุณพ่อคุณแม่ของดิฉันก็คงอยากจะให้ดิฉันได้มีโอกาสเรียนเหมือนเพื่อนๆในรุ่นเดียวกัน แต่ครอบครัวของเราตอนนั้นกำลังลำบาก ดิฉันจึงออกมาช่วยท่านทำงานทางบ้าน และบอกตัวเองว่าสักวันหนึ่ง ดิฉันจะต้องมีโอกาสเรียนต่ออย่างแน่นอน ในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ดิฉันชวนคุณแม่ไปอยู่กับญาติที่จังหวัดระนอง ที่นั่นดิฉันทำเงินได้ดีจากการรับซื้อกุ้งปลาไปขายในตลาด หรือบางวันก็ออกเรือไปกับญาติญาติเพื่อตักแมงกะพรุน ดิฉันต้องออกจากฝั่งตั้งแต่ตีสี่และกลับเข้าฝั่งใกล้ๆค่ำ โดยที่ในเรือตลอดทั้งวันไม่มีร่มเงาใดๆให้พักแดดหรือฝน เมื่อออกไปแล้วตักแมงกะพรุนให้เต็มลำแล้วรีบกลับ ดิฉันอดทนทำงานเสมอ แล้วก็มีความสุขใจกับการหารายได้เพื่อช่วยครอบครัว ในเดือนเมษายน ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ดิฉันได้รับการทาบทามสู่ขอจากผู้ใหญ่ ให้ดิฉันแต่งงานกับชายหนุ่มเมืองสมุทรสงคราม คือคุณยงยุทธกลิ่นสโก ในครอบครัวใหม่ของดิฉัน สามีของดิฉันมีอาชีพทำสวนมะพร้าว ดิฉันต้องขึ้นตาลทุกวัน วันละสองเวลา เช้าและเย็น โดยไม่มีวันหยุด การทำตาลไม่ได้เบาไปกว่าการทำงานก่อสร้าง ขนหิน ขนทราย หรือออกเรือเพื่อตักแมงกะพรุนเลย ดิฉันอดทนทำอยู่ได้หกเดือนเศษ ดิฉันก็เริ่มป่วยบ่อยครั้ง แต่ก็ไม่เคยพบแพทย์ จนคุณแม่ของดิฉันบอกว่า ดิฉันไม่ได้ป่วย แต่ดิฉันกำลังท้อง ดิฉันเริ่มทำงานหนักกว่าเดิม โดยใช้เวลาหลังจากการขึ้นตาลเสร็จในตอนเช้า เข้าสวนเพื่อปลูกผักสวนครัวทุกวัน และขึ้นตาลในเวลาเย็นอีกครั้ง ตอนกลางคืนดิฉันกับสามีเอาอวนลงดักกุ้งในคลอง เพื่อเพิ่มรายได้ กว่าจะเสร็จก็ตีสองตีสาม ในขณะที่ดิฉันท้องได้เจ็ดเดือนกว่า ดิฉันเริ่มขึ้นตาลไม่ไหว ดิฉันหันกลับมาเก็บผักสวนครัวขายตามตลาดนัด และพายเรือขายตามหมู่บ้าน ดักกุ้งในเวลากลางคืน หาบขายในตอนเช้าที่ตลาด ดิฉันร่วมกันทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้มีเงินใช้มากพอในวันที่ดิฉันจำเป็น ในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ธรรมชาติก็มอบของขวัญที่มีค่าที่สุดให้กับดิฉัน ดิฉันได้ลูกสาว หลังจากนั้นดิฉันหันมาเปิดร้านเล็กๆขายของชำ เพื่อจะได้มีเวลาดูแลลูก คุณแม่ของสามีของดิฉัน เห็นดิฉันเป็นคนขยันและกำลังลำบาก ให้ที่ดินดิฉันสิบไร่มีต้นมะพร้าวอยู่เต็ม ดิฉันกับสามีตัดสินใจขายในทันทีในราคาหนึ่งแสนบาท และพาครอบครัวมาซื้อที่ริมถนนเพื่อปลูกบ้านและทำร้านค้า สามีช่วยดิฉันรับซื้อน้ำตาลมะพร้าวขายส่ง จนฐานะของเราดีขึ้น ดิฉันเจียดเวลาวันละ สองสาม ชั่วโมงเพื่อเข้าไปเรียนเสริมสวยต่อในเมือง ในเวลานั้นบริเวณบ้านของดิฉันเป็นทั้งร้านขายของชำ สวนอาหาร รับซื้อขายน้ำตาล และร้านเสริมสวย ทุกอย่างเป็นไปในทิศทางที่ดี ดิฉันสนุกกับการทำงาน แม้ไม่มีวันหยุดหรือเวลาพักผ่อนมีเพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่ครอบครัวของเราก็มีความสุข แต่เหมือนพระเจ้าจะยังไม่หยุดทดสอบความอดทนของดิฉัน ในคืนวันที่ สิบ พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า กลางดึกคืนนั้น ฉันและสามีต้องตกใจตื่นด้วยเสียงร้องให้ช่วยของแม่บ้าน และเสียงปืนดังขึ้นภายในบ้าน จากนั้นก็มีคนพังประตูเข้ามา จับสามีของดิฉันมัดและคว่ำลงกับเตียง และใช้ปืนยิงที่แผ่นหลัง ดิฉันรู้ได้ทันทีว่าดิฉันกำลังถูกปล้น โชคดีที่กระสุนไม่ถูกจุดสำคัญ สามีของดิฉันจึงไม่เป็นอะไรมาก หลังจากนั้นดิฉันก็กลับมาเป็นญาติกับความจนอีกครั้ง ด้วยภาระหนี้สินที่ต้องชดใช้ถึง สี่แสน บาท ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบหก ดิฉันมีปัญหาอย่างรุนแรงกับสามี ดิฉันตัดสินใจหนีเข้ากรุงเทพพร้อมแม่บ้านหนึ่งคนและเงินติดตัวเพียงหกร้อยบาท มาพักอาศัยอยู่กับคนรู้จัก เพื่อที่จะหาทำเลเปิดร้านเสริมสวย ดิฉันโชคดี พบเจ้าของคอนโดใจดี สุภาพสตรีท่านหนึ่ง ให้เงินดิฉันยืม เพื่อซื้ออุปกรณ์ร้านในร้านเสริมสวยเท่าที่จำเป็น และอยู่คอนโดนั้นฟรีหนึ่งเดือน จากเงินเพียงไม่กี่ร้อยบาท ดิฉันสามารถทำเงินได้หลายหมื่นบาท และในที่สุดสามีก็พาลูกมาหาดิฉัน จากนั้นดิฉันก็เริ่มมีกำลังใจที่จะทำงานมากขึ้น ดิฉันเช่าที่ดินในสัญญาสิบปี เพื่อปลูกร้านเสริมสวยและพักอาศัยอยู่ด้วย ในที่สุดดิฉันก็สามารถปลดหนี้สินทั้งหมดได้ภายในสามปีเศษ ระหว่างที่ดิฉันทำร้านเสริมสวยอยู่นั้น สวรรค์ก็ส่งสาวงามท่านหนึ่งมาเป็นลูกค้าในร้านของดิฉัน เธอบอกดิฉันว่าเธอชื่อออนอนงคชพล และเธอก็เป็นตัวแทนประกันชีวิตของบริษัท เอ ไอ เอ เธอใช้ความพยายามในเวลานั้นสามปี ขายประกันชีวิตดิฉันได้ เบี้ยประกัน สองหมื่น กว่าบาท ดิฉันโทรกลับมาบอกสามี สามีของดิฉันโกรธดิฉันมาก บอกว่าดิฉันทำอะไรไม่ถาม ดิฉันกำลังโง่ถูกคนกรุงเทพหลอก และให้ดิฉันเอาเงินคืนกลับมาให้ได้ ดิฉันจึงนัดให้เขาและเธอได้พบกัน ดิฉันไม่ทราบว่าเขาคุยอะไรกันบ้าง หลังจากนั้นดิฉันต้องจ่ายเงินให้กับผู้หญิงท่านนั้นอีก สามหมื่น กว่าบาท เพื่อเป็นค่าเบี้ยประกันของสามีและลูกสาว จากนั้นมาดิฉันก็ได้รับการชักชวนจากเธอผู้นั้นให้เข้าฟังวิชาการ และเธอก็ยังสอนกลยุทธ์วิธีการขายต่างๆให้กับดิฉัน ในเวลานั้นดิฉันรู้สึกดีกับการประกันชีวิตมาก ดิฉันพบคนทุกวัน วันละแปดถึงสิบคน ท่ามกลางมรสุมของความไม่เข้าใจของลูกค้า สายตาดูแคลนของคนรอบข้าง และที่สำคัญที่สุด ความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันในครอบครัวระหว่างดิฉันกับสามี ช่วงเวลานี้เอง ดิฉันต้องขอบคุณอดีตที่ลำบากของดิฉัน เพราะมันคือแรงพลังที่ทำให้ฉันต่อสู้ได้ทุกครั้งที่คิดจะล้ม ในที่สุดดิฉันก็ถูกยื่นคำขาดจากสามี หากไม่เลิกขายประกัน ช่วยเซ็นใบหย่าให้ด้วย ดิฉันไปพบหัวหน้าอีกครั้ง เล่าทุกอย่างให้เธอฟัง จำไม่ได้ว่าคุยอะไรกันบ้างตั้งแต่หัวค่ำ รู้แต่ว่ากลับออกมาตอนตีสอง และเช้าวันนั้น ดิฉันก็ต้องรีบกลับเพชรบุรีเพื่อเซ็นใบหย่าให้กับสามี ขณะที่เดินลงจากอำเภอด้วยหัวใจที่เคว้งคว้าง ถามตัวเองว่าทำผิดหรือถูก ทบทวนชีวิตที่ผ่านมา ภาพที่ฝันว่าจะได้เรียนต่อสูงๆมันเลือนหายไปตั้งแต่หลังจากการแต่งงาน ภาพของครอบครัวที่อยู่พร้อมหน้าพ่อแม่ลูกกำลังจะเลือนหายไปอีก เราคือคนหนึ่งที่ถูกสั่งมาให้เกิดมาเป็นคนล้มเหลวใช่หรือไม่ และความสับสนทั้งหมดของดิฉันหยุดตรงลูกของดิฉันละ ถ้าดิฉันยังอ่อนแอและสับสนอย่างนี้ อนาคตของเขาจะเป็นอย่างไร เหมือนได้น้ำมนต์แห่งพลังอันศักดิ์สิทธิ์ อนาคตของลูกกำลังปลูกจิตสำนึก ของดิฉัน ให้ดิฉันไม่มีวันล้มเหลว ดิฉันคิดว่าจากนี้ไป ดิฉันจะบอกตัวเองอีกครั้งหนึ่งว่า ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น ในวันใด ถ้าดิฉันต้องท้อถอยกับอุปสรรคในงาน วันใดที่ดิฉันต้องเสียใจกับคำพูดที่ไม่เข้าใจของคนในสังคมเกี่ยวกับการประกันชีวิต ดิฉันจะบอกกับตัวเองให้เข้มแข็ง และให้อภัยกับความเข้าใจผิดของเขาเหล่านั้น เพราะเราคือคนที่มีคุณค่าและมีคุณประโยชน์ในการเป็นสื่อกลางที่จะมอบความสุขความรักและความปรารถนาดีจากใครบางคนสู่คนที่เขารักและห่วงใยได้โดยผ่านกรมธรรม์ประกันชีวิต และเมื่อนั้นภาพฝันของดิฉันก็น่าที่จะเป็นจริง ดิฉันจะเริ่มต้นใหม่ ภาพฝันใหม่ โดยการเริ่มต่อจิ๊กซอว์ภาพฝันชิ้นเล็กๆ ทีละชิ้น ทีละชิ้น จนเป็นภาพฝันที่สวยงาม ให้สำเร็จให้ได้ด้วยมือของดิฉันเอง และเมื่อถึงวันนั้น แม้ว่าเราจะไม่ได้ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แต่เราก็สามารถภาคภูมิใจได้ว่าเราได้ทำสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว
อยากจะเป็น จะมุ่งไป เป็นอะไร ที่ดีสักอย่าง คงจะมีหนทาง ก็ฝันกันไป อยากจะเป็น คนสำคัญ คงสักวัน จะก้าวไกล ไปเป็นดาวดวงใหญ่ จะโด่งจะดัง แม้จะล้ม ก็คิดจะคลานเหงื่อจะสานกระเซ็น ก็คิดแล้วคุ้ม จะขอไปเป็นอย่างหวัง จะร้อนหรือหนาวก็พร้อมจะทน จะไป เป็นคนยิ่งใหญ่ ก็ค้นกันไป หากันไปหนทาง ก็อยากจะดัง มันจึงต้องไป ในเมื่อใจมันเอาสักอย่าง ยอมทำทุกทาง ตะเกียกตะกาย ตะเกียกตะกาย แม้จะล้ม ก็คิดจะคลานเหงื่อจะสานกระเซ็น ก็คิดแล้วคุ้ม จะขอไปเป็นอย่างหวัง จะร้อนหรือหนาวก็พร้อมจะทน จะไปเป็นคนยิ่งใหญ่ ก็ค้นกันไป หากันไป หนทาง ก็อยากจะดัง มันจึงต้องไป ในเมื่อใจมันเอาสักอย่าง ยอมทำทุกทาง ตะเกียกตะกาย ตะเกียกตะกาย